เฮ้ย เฮ้ย เนาะ เฮ้ย เอาน่ะอืม ฮะ อืม ซุกแม่เนาะฮะ ซุกแม่เนาะ นอ นอเว้ยเว้ย ทำท่าอะไรเนี่ยฮะ ทำท่าอะไรฮะ ทำท่าอะไร ฮะ ฮะ ทำท่าอะไร <laughs> ว่ายจะจะทำอะไรเนี่ยจะขี้หรือจะเยี่ยวเนี่ยฮะ จะขี้หรือจะเยี่ยวฮะ ฮะเว้ย ท่าอะไรก็ไม่รู้ ฮะ ท่าอะไรก็ไม่รู้ฮะ ยืนแอคท่าเหรอฮะ ฮะ เว้ยเว้ยเออ คันเหรอ เหรอคันเหรอฮะ โอ้ อืม อืม ว้าย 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 โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 เฮ้ย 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 ฮึม นั่นน่ะ นั่นน่ะเฮ้ยหิวนมนะเว้ยหิวนมแล้ว หิวนมแล้วเหรอฮะ